สวัสดีค่ะ เอกมอเตอร์เมืองคอนวันนี้เราอยู่กันที่สาขาหน้าเมืองทองนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันค่ะว่ามีรถรุ่นไหนกันบ้างนะคะ
Certain things you just can't refuse. She wanna ride me like a cruise.
สาขาหน้าเมืองทองของเรานะคะ จะมีเป็นรถเพื่อการเกษตร รถตัดหญ้ารุ่นเดินตาม หางลากตัดหญ้าใบวาย รถตัดหญ้านั่งขับ และจะมีเป็นรถสามล้อบรรทุกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถสามล้ออเนกประสงค์ รถบรรทุกสามล้อไฟฟ้านะคะ หรือจะเป็นรถ เอ ที วี สาขาของเรานะคะ จะเน้นจำหน่ายรถเพื่อการเกษตรทุกรุ่นนะคะ
Certain things you just can't refuse. She wanna ride me like a cruise, and I'm not tryna lose. She was
และร้านสาขาหน้าเมืองทองของเรานะคะ ยังมีศูนย์บริการซ่อมรถจักรยานยนต์ มีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้บริการ เพื่อรองรับลูกค้าที่สัญจรไปมานะคะ
Certain things you just can't refuse. She wanna ride me like a cruise, and I'm not tryna lose. She was
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ สาขาของเรานะคะ ยังจัดจำหน่ายอะไหล่แท้จากศูนย์ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่รถริวก้า รถ จี พี เอ็กซ์ Yamaha Honda สามล้อไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้า สามล้ออเนกประสงค์ หรือรถตัดหญ้าทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับ หรือเลือกดูรถของเรากันได้นะคะ สาขาของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนพัฒนาการคูขวางเยื้องทางเข้าหมู่บ้านเมืองทองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วอย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะคะ